สวัสดีครับ อยู่ผมเซลแบ็กทอโต้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าจุดศูนย์ V Turbo นะครับพี่ รถได้ไปปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ตัวรถได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะครับพี่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โลเท่านั้นพี่ หนึ่งแสนห้าพัน โลเท่านั้นกับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปที่ออปชันด้านหน้าเลยครับพี่ ได้เป็นไฟแบบว่า multi-reflector นะครับพี่ ไฟ daytime running light ครับพี่ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยครับพี่ นะครับผมมาที่ด้านข้างกันก่อนเลยล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับพี่ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวข้างกระจกมีมาให้แล้วเป็น แอล อี ดี นะครับผม มาที่ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังได้เป็นไฟท้ายแบบ รมดำนะครับพี่ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รมดำนะครับพี่ ตัดด้วยลายเขาเรียกอะไร พลาสติกสีดำด้านบนนะครับพี่ Almera ป้ายทะเบียน แปดสองห้าสอง V Turbo ครับผม เรามาดูออปชันด้านในกันบ้างครับผม ออปชันด้านในเนาะ ปุ่มควบคุมข้างประตูนะครับ สวยๆเลยเนาะประตู นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผมควบคุมวิทยุรับสายวางสายนะครับ หน้าจอได้เป็นหน้าจอ touch screen เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ปุ่ม Engine Start อยู่ตรงนี้ครับ ภายในได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีเบจเช่นเดียวกันเนาะ นะครับผม เจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo นะครับพี่ รถเป็นปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ผมเซลแบ็กทอโต้ครับ